อืม ได้ที่แล้วพี่น้อง บัดหลังจากปรุงแจ่วปรุงหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม มากระดาษซิมเบิ่ง อืม หมดเท่านั้น แซ่บ อืม เมี่ยงถั่วแฮเด้อพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ไปเก็บเอง หม่นป่าหม่นดงข่อย คัก นี่ค่ะ อืม อืม อันนี้มีความ เฮาปรุงมาแล้วใส่น้ำตาลออกหวานเนาะ แต่ว่ากินไปกินมาเป็นตาเผ็ดอยู่เดะนี่ อืม อืม ปากว่าฝาดได้นี่ นี่ อันนี้อยากกิน นี่สิ่งที่อยากกินแฮงก็คือ หมากถั่วแฮ เริ่มแก่แล้ว เป็นในแก่หลายแล้วเนี่ย นี่อ่อนอยู่ พี่น้องเบิ่ง กินเมี่ยงถั่วแฮค่ะ อุ๊ย อันนี้คืออันนั้นแท้ ตะไคร้ บางคนก็เพิ่นก็ ตะไคร้เพิ่นก็เฮ็ดแว่นบางๆ อืม ก็แตกเปาะ เก็บมาสดๆเลยค่ะ เก็บมื้อนี้ เก็บมื้อนี้จ้า อืม นี่หน่วยแก่หมดซุหน่วย หน่วยแก่ก็กินในมันเนี่ย หน่วยแก่ก็กินในค่ะ อืม อืม ฝาดแต่ในเพิ่นนะ กินอันเท่าที่มีเนี่ย อยู่บ้านเจ้าของนี่ล่ะ ที่มันแก่แล้วเป็นนี่ไหม เป็นในมันนี่ไหมพี่น้อง เห็นบ่ ก็จะเห็นพุ่นล่ะ ใส่ถ้วยน้อยถ้วยเบาเลยมื้อนี้ อืม แซ่บเด้อ ผู้ใดบ่เคยกิน ขอบอกว่า ต้องลอง ต้องลองพี่น้อง ต้องลอง แซ่บ แซ่บอีหลี อืม แตกเปาะๆ อืมนะ กินเมี่ยงค่ะ ยามบ่ายพี่น้อง วันหยุดกินเมี่ยงยามบ่าย อืม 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 เม็ดที่มันแก่แล้วดิพี่น้อง นี่จ้ะ มัน รสชาติมันมันอะ แซ่บๆ บ่รู้ มันเป็นรสมันๆ อะ บอกบ่ถูก กิน กินในดอกอะ กินเล่นกินในดอกก็ได้จ้ะ ในแกงอะไรอย่างเงี้ย ความหมายอะ อืม อืม แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ แซ่บมากเลย ใครไม่ ใครไม่เคยกินนี่พลาด พลาดเลย ต้องกิน นี่อย่าแก้แม่หรอก <laughs> บ่แตก ส่ำนี้ละ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องเด้อ